อ๋อยื่นไปแค่นั้นก็โดนปัดตกไปเลยสิครับโอ้โหมีการแฉยับว่าแมนยูเงิบเลยนะครับยื่นข้อเสนอ50ล้านปอนด์หวังคว้าตัวอีแวน เฟอร์กูสันของไบรตันแต่สุดท้ายไบรตันปัดตกทันควันนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากเดลิเมลนะครับบอกว่าแมนยูโดนไบรตันปฏิเสธข้อเสนอในแบบที่เรียกว่าหงายเงิบกันเลยทีเดียวครับหลังยื่นข้อเสนอแค่50ล้านปอนด์ในการขอซื้อตัวอีแวน เฟอร์กูสันเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ยังไงก็ดีครับรู้กันอยู่แล้วว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูต้องการคว้าตัวศูนย์หน้าตัวเป้าเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุกของทีมแมนยูเนี่ยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับวิกเตอร์โอซิมเฮนและก็แฮร์รี่เคนก่อนกระแสจะเงียบลงไปเนื่องด้วยราคาค่าตัวที่มันสูงเกินไปครับแม้ในท้ายที่สุดพวกเขาจะคว้าตัวราสมุสฮอยลุนดาวรุ่งจากอาตาลันตามาร่วมทีม ยังก็ตามครับมีรายงานว่าฮอยลุนเนี่ยไม่ใช่ศูนย์หน้าเพียงคนเดียวที่แมนยูออกตามล่าตัวนะรายงานล่าสุดบอกว่าแมนยูได้ยื่นข้อเสนอ50ล้านปอนด์ในการคว้าตัวอีแวน เฟอร์กูสันก่อนจะถูกไบรตันปัดตกแทบจะทันทีในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ ข้อเสนอนี้ถูกหัวเราะเยาะจากฝั่งไบรตันนะที่ขึ้นชื่อเรื่องของการทำกำไรจากสินทรัพย์ที่พวกเขามีให้ได้มูลค่าสูงสุดอยู่แล้ว ไบรตันทำกำไรได้แบบเน้นๆจากการปล่อยตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โรเบิร์ตซันเชสรวมไปถึงมอยเซสคาเซโดในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาและนำเงินที่ได้จากการขายนักเตะนั้นนะมาสร้างทีมขึ้นใหม่อีกครั้งนะครับ อีแวน เฟอร์กูสันในวัย 18 ปีที่กำลังฟอร์มร้อนแรงตอนนี้ทำไปแล้ว 4 ประตูจาก 5 นัด กลายเป็นที่จับตามองของบรรดาบิ๊กทีมเลยหลายทีมในยุโรปนะครับนอกเหนือจากแมนยูแล้วก็ยังมีแมนซิตี้แล้วก็เชลซีก็อยากจะได้ตัวนักเตะคนนี้เหมือนกัน ไบรตันจัดการต่อสัญญากับอีแวน เฟอร์กูสันไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาเนี่ยจะได้รับค่าตัวของดาวยิงคนนี้ในแบบที่เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนฟุตบอลอีกครั้งและมีการคาดการณ์ว่าเขาจะเป็นนักเตะมูลค่าเกิน100ล้านปอนด์แน่ๆคนต่อไปของไบรตันโดยคาดว่าค่าตัวของนักเตะคนนี้จะอยู่ที่ราวๆ150ล้านปอนด์นะครับ ต้องมาตามนะครับ แมนยูยื่นมาแค่50ล้านปอนด์ครับไบรตันจับหงายเงือบเอานะครับปัดตกแบบ ทันควันเลยนะเพราะว่าราคา50ล้านปอนด์เนี่ยไม่ได้ โอ้ราคานี้ไม่ได้เลยนักเตะคนนี้ต้อง100ล้านปอนด์ขึ้นไปนะครับ โอ้ต้องมาตามว่าฟอร์มจะคงเส้นคงวาไหมสำหรับอีแวน เฟอร์กูสันคนนี้ครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับน้องคนนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้อนาคตไกลของไบรตันคนนี้จะพุ่งทะยานไกลขนาดไหนนะครับในอนาคตอาจจะเป็นดาวเด่นคนต่อไปก็ว่าได้ จัดไปครับวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม